สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับมีพี่ๆหลายๆ คนถามผมเข้ามาหลังไมค์เนาะว่าเทคนิค SMC ที่ผมใช้อะครับเราสามารถไปประยุกต์ใช้ร่วมกับดัชนีพวกนี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะพี่ๆเทคนิคการเทรดด้วย SMC อะครับเอาจริงๆนะไม่ได้มีอะไรยากหรือว่าซับซ้อนเลยนะครับถ้าใครอยากเทรดง่ายๆ ผมให้ตามนี้ไว้เลยเนาะเป็น checklist นะครับ พี่ๆเอา checklist นี้ไปเทรดได้เลยนะครับ ก็คือ1เนี่ยเราจะหา Market Structure ให้เจอก่อน นะครับ เราจะหา Market Structure หรือว่าโครงสร้างให้เจอก่อนนะครับ ถ้าเบรกเกิน 2 แท่งไปด้วยยิ่งดีนะครับ อันนี้พี่ๆลองไปสังเกตเพิ่มเติมดูเนาะ โครงสร้างไหนนะครับที่มันเบรกเกิน 2 แท่งขึ้นไปอะไรพวกเนี้ย มันมีโอกาสสูงที่โครงสร้างนั้นมันจะไม่หลอกเรานั่นเอง นะครับ ประมาณนี้นะ2นะครับ หลังจากที่เราหาโครงสร้างเจอแล้วนะครับ เราก็จะไปหาโซนเข้าออเดอร์ นะครับ ไปหา entry zone ของเรานะครับ พี่ๆมี entry zone อะไรบ้างก็สามารถไปคัดไปดูหรือว่าไปนำมาใช้ได้เลยนะครับ อย่างตัวผมก็จะมี order block นะครับ มีไส้เทียนสดใหม่ มีแท่งซ่อนโซนอะไรพวกเนี้ยนะครับ hidden base อะไรพวกนี้นะครับ ที่ผมเนี่ยจะใช้ใน high time frame เนาะ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าผมชอบอะไรมากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของ order block นั่นเองนะครับ แล้วค่อยไปแยกเกรดอีกทีหนึ่งนะพี่ๆว่าเฮ้ยมันเป็นเกรด A หรือว่า A บวกประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากเทรดง่ายๆอะครับพี่ๆในโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งเนี่ย เราควรจะมี entry zone นะครับไม่เกิน 2-3 โซนนะไม่เกิน 2-3 โซนแบบนี้เราถึงจะเทรดง่ายนะครับ หรือว่าถ้าพี่ๆไปเจอ 1 โซน 2 โซนแค่นี้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันตัดสินใจง่ายครับ เราจะได้ไม่ต้องแพ้บ่อยหรือว่าแพ้เยอะนั่นเอง แต่ถ้าเราไปเจอโครงสร้างที่แบบโอ้โหโซนมัน 4 5 6 โซนเลยอย่างเงี้ยครับพี่ๆเราไปเทรดคู่อื่นดีกว่านะครับ หรือว่าเราไปเทรดโครงสร้างใหม่ รอมันสร้างไว้ใหม่แล้วตัดสินใจง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า โอเคไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่ 3 จะเป็นเรื่องของ liquidity เอาง่ายๆเช็ค 3 ข้อตรงนี้ก่อนนะครับ 1 หาโครงสร้าง 2 หาโซน entry นะครับ แล้ว 3 ก็หาเรื่อง liquidity ก่อนถึงโซนนั่นเองนะครับ เรื่อง liquidity ก่อนถึงโซนนะครับ วันนี้ตัวผมเองก็เพิ่งโพสต์ไปหน้าแฟนเพจนั่นเองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ liquidity เนาะ พี่ๆใครที่ยังไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปติดตามครับ สามารถเข้าไปดูไปเก็บรายละเอียดหน้าแฟนเพจผมต่อได้นะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อมานะครับ เดี๋ยวผมขอพาไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยละกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับ แล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี Trading View แล้วด้วยนะครับ สามารถเทรดผ่าน Trading View ได้เลยนะครับ การฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับ แถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับ พี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับ ประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมลองพาไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ คู่ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับพี่ๆหรือว่านักเรียนผมได้ buy ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นคู่ของ NAS 100 ตรงนี้นั่นเองนะครับ NAS 100 นะครับ ก็เป็นคู่ดัชนีเหมือนกันเนาะตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดูนะครับ เอาไล่กลับมาตั้งแต่ประมาณนี้ดูแล้วกัน อ่ะพี่ๆเราลองย้อนกลับมาแถวๆนี้ แล้วเอา3 checklist เมื่อกี้ที่ผมว่ามาใส่หน่อย นะครับ1คืออะไรนะครับอ่ะผมไปยกกลับมาก่อนดีกว่า โอเคอ่ะเราลองเอา checklist นี้มาดู 1 โครงสร้างเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไล่ขึ้นมาตอนนี้โครงสร้างก็ break เป็น BOS ขึ้นไปแล้ว นะครับ break เป็น BOS กราฟขึ้นไปแล้วเนาะไอตัวโครงสร้างตรงนี้ครับพี่ๆถ้าใครเพิ่งติดตามผมมาใหม่ๆนะครับแล้วอยากมาลุยด้วยกันหรือว่าอยากได้โครงสร้างอยากได้ indicator ตรงนี้ไปใช้อะครับที่มันสามารถช่วยหาโครงสร้างที่แท้จริงได้นะครับหาโซน order block A บวกที่แข็งแรงได้พวกนี้ครับที่เป็นสีส้มสีเขียวอะไรพวกนี้นะครับพี่ๆก็สามารถเข้ามาลุยหรือว่าทักมาสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจ Copy Trade ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดรับกลุ่มใหม่แล้วนะครับใครอยากมาลุยด้วยกันจริงๆจังๆในกลุ่มกับผมนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจได้เลยโอเคไหมครับต่อมานะครับผมพากลับมาดูตาม checklist เราต่อนิดหนึ่งเนาะข้อแรกอย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆว่าถ้าเราอยากเทรดโครงสร้างให้ปลอดภัย มันควรเบรกแล้วเกินไป2แท่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับมันก็อาจจะเบรกไป1 2 3 แท่งแล้วใช่ไหมครับถือว่า checklist ข้อนี้ผ่านแล้วนั่นเอง นะครับต่อมา step ที่2เราก็จะไปหาเรื่องโซน entry นะครับว่า entry zone หรือว่าโซนเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับโซนที่ผมชอบที่สุดนะครับมันจะเป็นโซนของ order block นั่นเองนะครับมันเป็นโซนของ order block เนาะถ้าเราสังเกตดูนะครับพี่ๆอาจจะมีแถวๆนี้1ที่เนาะที่เป็น order block นะครับแล้วก็อาจจะมีตรงนี้อีก1ที่ นะครับที่เป็น order block เหมือนกันอาจจะมี2ที่ตรงนี้นะ แล้วถามว่าที่เหลือมันมีอีกไหมนะครับโซนดูดีมันไม่มีแล้วนะครับมันไม่มีแล้วเนาะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ1โครงสร้างเจอ2โซนนะครับแล้ว step ที่3เราค่อยไปดูเรื่องของ liquidity นะครับซึ่ง liquidity ตรงเนี้ยครับถ้าเอาที่กราฟปัจจุบันตรงนี้เลยนะ มันจะมีคือแง่งแรกตรงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมอะพี่ๆถ้าผมจะเข้าเทรดอะผมจะไม่เทรดที่แง่งแรก นะครับแง่งแรกเอ้ยเป็น order block ที่ส่งเบรกไปเลยนะอะไรเงี้ยคือผมไม่สนนะครับผมไม่สนเพราะว่าแง่งแรกตรงเนี้ยจะมีรายย่อยหลายๆคนเข้าไปเทรดกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราอยากเทรดให้ปลอดภัยเราต้องเทรดให้ต่ำกว่าคนอื่นหรือว่าเทรดให้ทุนดีกว่าคนอื่นนั่นเองโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงแง่งแรกตรงเนี้ยพี่ๆผมจะไม่เล่นนะครับโซนดูดีของผมมันเลยลดมาเหลือแค่1โซนก็คือตรงนี้นั่นเองถ้าเราเล่นตรงนี้ไปแล้วแพ้ก็ไม่มีตรงไหนให้เล่นแล้วครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ถือว่ามองตรงนี้ครับเป็น LQ ก่อนถึงโซนได้นะ นะครับถ้ามันเข้าทั้ง3 checklist แล้วพี่ๆก็สามารถเทรดได้นะครับถ้าสมมุติแพ้เปลี่ยนไปเป็น CHoCH อะไรเราค่อยกลับฝั่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเล่นแล้วมันไม่แพ้เราก็ลุ้นต่อไปนั่นเองนะครับจริงๆโครงสร้างก่อนหน้าตรงนี้ก็สวยเนาะแต่เหมือนจะตกรถนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต พามาตรงนี้หน่อย อ่ะนะครับ ตรงนี้พี่ๆถ้าเราเข้าไปเล่นนะครับ ไม่ได้ไปลดโซน ไม่ได้ไปหาเติมไม้อะไรทั้งนั้นนะ เล่นแบบสาย pending ไปเลยนะครับ ก็อาจจะลุ้นได้ประมาณนี้เนาะ เข้าที่โซนไปเลยนะครับ แล้วก็ไปออกที่ high เดิม อาจจะเป็นเนื้อ high ตรงนี้ก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องไปเอาถึงไส้ก็ได้ เอาที่เนื้อจะ safe สุดนะครับ เผื่อบางทีพี่ๆไปเจอเหตุการณ์ที่ไส้มันยาวแบบเนี้ยครับ เราไปเล็ง TP ที่เนื้อดีกว่าอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะไปไม่ถึงนะครับ มันอาจจะแค่ขึ้นมา แล้วติดไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงไปก่อน อะไรแบบเนี้ย หรือแบบลงไปอะไรอย่างนี้เลยก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าอยาก TP ให้ปลอดภัยผมแนะนำว่าเอาเป็นเนื้อเนาะโอเคไหม ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะลุ้นไปแถวๆเนื้อตรงนี้พอละนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้เทรดไปพี่ๆแล้วต่อมาถ้ามัน break BOS ขึ้นไปต่อ เราก็ค่อยกลับมาดูใหม่นะครับ ว่าโครงสร้างปัจจุบันมันเป็นยังไง แล้วมันเข้า3 checklist ตรงนี้ของเราไหมนะครับ1โครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห นี่เบรกเกิน2แท่งอะไรไปเยอะเลยเนาะนะครับ ถือว่าผ่านเหมือนกันนะ ตรงนี้ถือว่าผมให้ผ่านนะครับ2 entry zone นะครับ มีตรงไหนบ้าง ตอนแรกพี่ๆน่าจะเห็นภาพมันน่าจะประมาณแถวๆ feel นี้นะนะครับ ภาพมันน่าจะประมาณแถวๆ feel นี้เนาะถ้าเป็นผมปัจจุบันแง่งน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แง่งน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าให้ผมมองมันมองเป็น LQ ได้นะครับ โซนดูดีนะครับ ก็อาจจะมีแถวๆตรงนี้ 1 ที่นะครับ โครงสร้างเจอ High Low นะครับ ถ้าลงมากินแง่งนี้ปุ๊บเราได้ High ใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ Entry Zone นะครับ เราเจอโซนดูดีตรงนี้ 1 ที่ ถามว่าตรงเนี้ยดูดีไหมอ่ะพี่ๆเราลองมาดูด้วยกันนะ ใครที่ไม่ได้มีความรู้เรื่อง Order Block Inside Bar ลองกลับไปทวนดูก่อนได้นะครับ ลองกลับไปทวนดูก่อนได้เนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าให้ผมมาทวนให้นะครับอ่ะตรงนี้ผมลบไปก่อน ตรงเนี้ยพี่ๆเราถามว่าเฮ้ยมันเป็นโซนดูดีได้ไหมคำตอบคือมันมองเป็นโซนดูดีได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเจอ Order Block Inside Bar แบบเนี้ยให้เรากลับไปดูแท่งที่แท้จริงก่อนนะครับว่ามันสดใหม่หรือเปล่า ถ้าแท่งที่แท้จริงนะครับ ที่เราลากมาตีแท่งที่แท้จริงตรงนี้ที่คุม Inside Bar พวกนี้ครับ มันไม่ได้สดใหม่แล้วนะครับ มันถูกเบรกออกไปลงมาจิ้มมาใช้แล้วเอาขึ้นไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสสูงเหมือนกันที่โซนเนี้ยมันจะอ่อนแอลงนะพี่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าผมเจอภาพประมาณเนี้ยผมอยากจะคิดมากๆเลยนะครับว่าของปัจจุบันเนี่ยมันถูกส่งมาไว้ข้างบนนี้แล้วมากกว่านะครับ มันถูกส่งขึ้นมาไว้ข้างบนนี้แล้วมากกว่า ภาพมันประมาณนี้เนาะ ขึ้นมานะครับ พักเสร็จขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็ย้อนกลับมาจิ้ม order block ที่แท้จริง แล้วค่อยเอาขึ้นไปนะครับ แล้วค่อยเอาขึ้นไปประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตีเก็บไว้ได้นะครับ ตีเก็บไว้ได้ มันก็ยังไม่ได้ผิดกฎตรงนี้ของเราใช่ไหมครับว่า 1 โครงสร้างอะครับพี่ๆ ก็มีโซนไม่เกิน 2-3 โซนใช่ไหม ก็สามารถเล็งได้นะ แต่ถามว่าถ้าให้ผมเชียร์ ผมอยากเชียร์โซนบนตรงนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าโซนล่างเนี้ยตัวจริงมันไม่ได้สดใหม่นะครับ ตัวปลอมมันก็ยังอ่อนแอลง ถ้าจะเล่นตรงนี้อาจจะรอ confirm ก่อนก็ได้ นะครับ แต่ตรงนี้สามารถ pending ได้เพราะว่ามันเป็น order block แบบ A บวกนั่นเองนะครับ มันจะคล้ายๆข้างล่างเนาะพี่ๆมันมีการเคลียร์ไส้กันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังมองเป็น A บวก ตรงนี้อาจจะเป็นแท่ง inside bar นะ แต่แท่งที่แท้จริงมันคือแท่งนี้ใช่ไหมครับ เพราะพี่ๆตีกลับมาเนาะ แล้วถามว่าแท่งที่แท้จริงมันสดใหม่ไหม มันก็ยังสดใหม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็มีความแข็งแรงเหมือนเดิมนั่นเอง นะครับ มันไม่ได้แบบเฮ้ยมาจิ้มมาเฉี่ยวไปจากแท่งที่แท้จริงอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าแท่งที่แท้จริงเราตีแล้วมันสดใหม่ เอากลับมาเป็นแท่งตัวปลอมตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแท่งที่แท้จริงตรงนี้มันใหญ่เกินเนาะ พี่ๆก็สามารถลากกลับมาเป็นโซนเดิมตรงนี้ได้นะครับ 1 โครงสร้างเบรกเกิน 2 แท่งไปแล้วนะครับ2 entry zone มีโซนไหนบ้าง ผมก็จะให้เป็น 2 โซนนี้ แต่ถ้าให้ผมเชียร์ที่สุด จะเป็นโซนนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นโซนนี้นั่นเอง เอาหัวใจแปะไว้เลยนะครับ3 liquidity ก่อนถึงโซนมีไหมนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีแง่งแรกแล้วนะครับ หรือใครจะมองเป็น liquidity trend line หรือใครจะมองตรงนี้ครับเป็นตัวของ IDM ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็ชนช่องว่างถูกไหมครับ มันก็ชน FVG ชนช่องว่างนะ มันก็มีโอกาสเป็น IDM ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเข้าทั้ง3 checklist นะครับ ลงมาตรงนี้พี่ๆก็สามารถหา buy ได้นะครับ ที่เหลือเราก็แค่ลุ้นให้กราฟย้อนลงมาเนาะ แล้วตรงนี้มันเป็น A บวกอะครับพี่ๆ เราเลยไม่จำเป็นต้องรอ confirm นะ เราสามารถ pending ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง order block เกรดต่างๆ ก็สามารถลองไปดูในคลิป YouTube ผมก่อนได้นะครับ คลิปก่อนๆก็น่าจะมีพูดถึงอยู่เนาะ ตรงนี้เราก็ TP ที่ high เดิมเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าเราจะ TP แค่เนื้อเนาะ เราไม่เอาไส้นะ เรา TP แค่เนื้อพอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นเทรดง่ายๆที่เกิดขึ้นกับดัชนีนั่นเอง นะครับ ผมถือว่ามันสวยมากเลยนะพี่ๆ ซึ่งดัชนีอะครับ ตัวผมเองยังไม่ได้ใช้เทรดจริงเท่าไหร่นะครับ ผมก็ดูมันมาอยู่เรื่อยๆเนาะ ซึ่งเร็วๆเนี้ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเทรดดัชนีบ้างละ ไม่ว่าจะเป็นตัว NAS 100นะครับ US 30นะครับ เจอ 40 อะไรพวกเนี้ยครับพี่ๆ เราสามารถไปเทรดได้หมดนะ ผมติดตามคู่พวกนี้มาแล้วมันสามารถเล่นได้ ตรงนี้ยังไงพี่ๆลองเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปฝึกดูแล้วกันโอเคไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเจอโครงสร้างแล้ว แต่ตกรถก็ไม่เป็นไร นะครับ อย่างตรงเนี้ยถ้าเป็นผมผมก็จะรอเทรดตรงนี้เนาะ นะครับ high low high ใหม่นะครับ เบรกเกิน 2 แท่งหรือยังนะครับ อันนี้เบรกขึ้นไป 1 แท่งปุ๊บ แล้วที่เหลือมันแช่อยู่ข้างบนเลย ก็ถือว่าเบรกเกิน 2 แท่งได้แล้ว นะครับ แล้วก็โซนดูดีมีโซนไหน อันนี้เป็นแง่งใช่ไหมครับ นี่เป็นแง่งนะ เราก็จะไม่เล่นโซนนี้นะครับ เราก็อาจจะไปรอเล่นโซนล่างนี่แหละ นะครับ แล้วตัดสินใจง่ายไหมเฮ้ย มีโซนเดียวเอง ตัดสินใจง่าย ชอบเลยนะครับ liquidity ก่อนถึงโซนมีแบบไหนนะครับ ใครจะมองตรงนี้เป็น trend line ก็ได้ นะครับ หรือจะมองเป็นแบบแง่งก็ได้นะครับ ถ้าย้อนลงมาตรงนี้เราก็หา buy กลับขึ้นไปได้นะครับ แต่ตรงนี้มันไม่มาเนาะ มันมาไม่ถึง นะครับ มันมาไม่ถึง มันมาแค่แบบสะบัดตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ ไปลองสังเกตเพิ่มเติมดูแล้วกันนะพี่ว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะเทรดยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ คือมันมีท่าเทรดอยู่นะครับ มันมีท่าเทรดอยู่นะครับ ยังไงวันนี้พี่ๆเอาง่ายๆไปประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ผมอยากสรุปให้ฟังอีกทีนะครับว่าระบบ SMC ของผมเราสามารถใช้เทรดได้ทุกคู่นะพี่โอเคไหมครับ ไปได้ทุกตลาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยนะครับ Forex คริปโตนะครับ หรือว่าจะเป็นดัชนีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในวันที่ทองเทรดยากไม่จำเป็นต้องเทรดแค่ทองก็ได้โอเคไหมครับพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับพี่ๆทุกคนและสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนนะครับอยากเข้ามาลุยไปด้วยกันกับผมแบบจริงจังนะครับอยากได้ indicator ไปช่วยหาโครงสร้างหาโซนที่แข็งแรงแบบนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดที่แฟนเพจ Copy Trade ได้นะครับเดี๋ยววันที่ 10 เดือนหน้าเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มสอนสดแล้วนั่นเองนะครับเรารับจำนวนจำกัดแค่ 10 ที่นั่งเท่านั้นนะครับใครทักมาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนโอเคไหมครับพี่ๆและสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Copy Trade ด้วยละกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ